สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับข้าวหอม Bunny Grow กันอย่างเช่นเคย เย้ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันใน map IKEA กันอย่างเช่นเคยนะทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะทุกคน สร้างบ้านไปคร่าวๆแล้วแบบ ตอนนี้มีคนตายแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคืนที่ 49 นะ ก็ไม่ได้เป็นคืนจันแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอน โอเค รู้แล้วเสียงมาจากไหน อยู่นี่เองคุณ พนักงาน เอาไฟมาปิดกั้น โถ ก็ว่าอยู่เสียงอะไรหาจากไหน ที่แท้นี่เอง โอ้โห มีหลายคนที่ตายเลยทุกคน ตอนนี้เราก็รอให้ไฟมันเปิดนะ แบะแบะแบะเข้ามาได้เลยสิพนักงาน เข้ามาได้เลยสิ เอาไฟมาวางไว้ตรงนี้ <laughs> เอากั้นไว้ เอากั้นไว้ไม่ให้มันเข้ามานะทุกคน เดี๋ยวเราเช็คไฟตรงนี้ก่อน ลืมเช็คไฟนี่ นี่ก็ เอา เผลอกดผิวปากไปซะงั้น โถเสีย energy เลยเรา โอเค ตอนนี้เขาก็มีอัปเดตมาใหม่นะ เป็นเตียง2ชั้น <laughs> แล้วก็ไฟก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสีอื่นด้วย
Okay.
ไฟเปิดแล้ว ลองไปดูข้างล่างดีกว่าว่ามันหยุดอะไรยัง ยังไม่หยุดอีก เดี๋ยวเราออกไปหยิบพวกของมาเพิ่มเติมบ้านอะไรเดี๋ยว วางไว้ไง นี่ อย่างงี้ เย้ ลืมบอกไปเราไปเอาพวกอาหารดีกว่า เอาไฟไปด้วยดวงหนึ่ง ดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่มีโซนอาหาร โอ้ อันนี้ เก็บพวกของให้ได้เยอะมากที่สุด ก่อนที่ไฟมันจะดับ ไม่ติดตื้อ เดี๋ยวก็หาบ้านไม่เจอ หาบ้านเจอสิ เก็บพิซซ่ามา พิซซ่าเขา โอเค ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะ ไป วิ่งกลับบ้านกัน มีเซเลอร์ปี้ด้วยทุกคน เอากลับไปเก็บไว้ที่บ้านได้ไหม นี่ เอื้อ ชึบ ชึบ เอาไฟมาไว้ที่บ้านอีกหนึ่ง ตอนนี้พนักงานหายไปยังเนี่ย ยังคงอยู่ดี สวัสดี โอ้ ตัวนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดไปเลยยังไงเนี่ย ไม่มีเพื่อน มีเพื่อน เมื่อกี้เห็นใครอยู่ข้างนอก เมื่อกี้ทุกคนเห็นชื่อแวบๆไหม เฮ้ย เพื่อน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  Come on come on bro come on come on มานี่เพื่อน มานี่ ทางขึ้นตรงนี้ เพื่อนลงมานี่ ตอนนี้เราก็ได้เจอเพื่อนมานะคนหนึ่ง มีเพื่อนเรามีหาตรงนี้นะ นี่นี่นี่ นี่เพื่อน อ้าว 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 เพื่อน ไม่เป็นไร อันนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกของเพื่อน อ้าว โอ้ ไม่ ไม่ตอก ตอนนี้ไฟตรงนี้มันไอ้เนี่ย ไฟมันไม่ตั้ง ต้องมา excuse me ตรงนี้เยอะมากมายแล้ว มันความขาคนอื่น แหลกแหลก ว้า มันขึ้นมาแล้ว หนีหนีหนี เอามาด้วย โอ้ ตอนนี้เราต้องหนีเอาชีวิตรอดก่อนนะทุกคน เพราะว่า มันขึ้นมาบนบ้านเราแล้ว <laughs> โอ้ เอาบ้านใครเนี่ย ก็อยู่ชั่วคราวได้ไหมอ่ะ โอเค อยู่ชั่วคราวไม่ได้ เดี๋ยวเรา checkpoint ตรงนี้อีกรอบเลยแล้วกันนะ เอาเนี่ย โอ้ย เราจะเปลี่ยนชื่อทำไม โอเค นี่ของใคร drop ไว้เนี่ย อันนี้บ้านใคร อ๋อ บ้านเราอันเดิมนี่ จำได้ว่าพนักงานขึ้นไปข้างบนใช่ไหม จำได้ จำได้ เพื่อนๆก็คงจะจำได้เนาะ อ้าว คุณพระคุณเจ้าติดด้วย นี่คือหน้าของมัน เวลาที่มันติดนะ นี่ ว้าว
Excuse me, the store is now
Excuse me, the store is closed. ไม่ต้อง excuse me นะ คุณติดบั๊กอยู่ บ๊ายบาย ตกแล้ว มันติด เราก็ต้องระวังไม่ให้เราตกด้วย ว้าย ว้าย พูดถึงก็มา มา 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 มาจุกกัน มา มา ตกใจหมด มาสิ อะไร เอ้ย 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 เอา ติด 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 เอ้ย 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 เอา ตาย เอ้ย ฮะ มันเหยียบหัวเราทุกคน นะ เหยียบ <laughs> ตกใจหมด มีคนอู้ทีไรตกใจหมดทุกทีทุกคน บ้านนี้ก็เป็นว่าช่วงข่าวของเรานะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวก่อน โอเค ไม่ต้องดูเรื่องราวแล้ว ไม่ต้องดูเรื่องราวแล้วก็ได้พี่ โอเค โอเค จุกเลย ค่าจุก ค่าจุก จุก กินโจ๊กไปด้วย ไม่ใช่ คนละโจ๊ก อันนั้นมันจุก อันนี้มันโจ๊ก เอ้ย ตัวนี้ไล่ไม่อยู่เลยทุกคน โอ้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  วิ่งถอยหลังกันเลย เอามา มา โอ้ เอือ ตาย อือ เย้ ในที่สุด ก็จะถึงบ้านเราแล้ว นี่มันบ้านใคร เย้ อีกแค่100 อีกแค่100 เมตร อ๋อ นี่ไงถึงแล้วบ้านแสนสุขสันต์ของเรา เอ๊ะ ใครมาเพิ่มเติมอะไรนี่ เดี๋ยวนะ อ๋อ แท้ๆบ้านหลังนี้นี่เอง แล้วก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้าวหอมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย